ติดตามกันหน่อยได้ไหม ที่ไม่มีคนติดตาม อย่าถาม ไม่มีใครรู้ นี่ สหายชีวิตนี้ เฮ้ยเฮ้ย เดอะแฟก เข้ามาติดตามก็ยังดีนะ เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าไม่มีคนติดตาม มีแค่สี่คน เว้ย เว้ยนี่ ไม่มีคนติดตามก็ไม่ดู ก็คือไม่ต้องทำ จบ เออ ไม่ เออ ติดตามหน่อยได้ไหม ใช่ อุ๊ย เลย ไว้ช่วยได้ วะ เฮีย ฮะ
อะไร ไหนมึงวะ
ห้องใจสัตว์พึ่ง
เปิดแอร์ไหม
พ่อกู เคยเก็บไว้เหี้ย เดี๋ยวตบเลย กูน่ะจะตบคนเก็บเฮ้ย ไอ้สัตว์ กูเกือบตายอยู่คนเดียวเนี่ย อีหน้าหี ชิคโนกันขอโคสตากัน เรามาติดตามกันหน่อยเด้อ อยากมีผู้ติดตามเยอะๆบ้างเข้าใจไหมมึงเข้ามาดิเฮีย เฮ้ยเข้ามา อายกูซื้ออายมีบ่อาย แม่มันอยากเจอไอ้ดอกไม้ กูก็ไม่ ให้มันเจอ อายมีบ่อาย ถ้ากูมีตังค์200กูซื้อหมดเลยเฮีย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงตั้ง ชื่อโปรไฟล์เป็น อย่างนั้น ใช่ อายมีบ่อาย ใช่นี่คือเหตุผล ที่ตั้งชื่อโปรไฟล์อย่างนี้ เพราะว่า มันจะเกิด เป็นแบบนี้ ก็เลยตั้งโปรไฟล์เป็นแบบนี้ไปเลยกู วีเฮียใครมาวะอีสัตว์เดี๋ยวกูตบแม่งเลยอีหน้าเหี้ย คอนโมหาผัว คอนโมหาผัวเข้าบ้าน เอ้าอีเหี้ย สมองกูมันเหี้ยจริงๆ แล้วมันเราให้เลือดเหลือหนึ่งก่อน ถ้าก็มีกล่องยายา อย่าใช้กูห้ามกดใช้เลยค่ะอีเหี้ย อย่า กูบอกมึงว่าอย่าไงอีนาย เขาบอกว่าถ้าทำคลิปตลกลง YouTube จะเอาขึ้นฟีด ไอ้สัตว์ เมื่อกูเพิ่งเล่นแดดดี้ครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย ไม่ใช่ครั้งแรก หลายครั้งแล้วด้วยแดดดี้อะ ปากหมานะมึงอ่ะอีแดนดี้ เกือบแล้วไงกู นี่ไงชิดกำแพง มันจะเพิ่มความเร็วประเด็น เพิ่มบวบเลย เพิ่มแบบบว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 บเลย นั่นไงดูมัน ดู ความเร็วขึ้นแบบบวบบวบบวบเลย บวก ฮะกูเก็บช็อกโกแลตยักษ์ตรงไหนวะยังไม่รู้ตัวเลย ยังใครรู้ไหมเอ้ยเหี้ยเอาแม่เย็ด กูตกใจหมดไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ตกใจเงาเฉยๆ นั่นนะที่แดนฟ้า อิง สว่างไง เรา เก็บตอนที่ทำว่าเรานั้น อีกเป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่เราทำให้พี่มีวันไหม พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนั้นไม่ค่อยจะหลับจะหาสักทีได้ไหม ตอนไหนที่เรามีเวลา Oh baby you're so fun อันนี้สาแอปเสียง แอปทำเฮียอะไรวะ เออ กูเป็นเดอะแฟลชและอีเหี้ย สวย ไม่สอน เย้ เย้ ปิดคลิป